สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้ Papa ปกป้อง Jaidee ก็จะพามาเล่าเรื่องชีวิตเกี่ยวกับเพลงอีกแล้วนะคะ ซึ่งมันก็คล้ายกับชีวิตของคนเรานะคะ เนื้อเพลงบรรยายแล้วก็เขียนได้ดีมากค่ะ ก็เลยอยากเอามาให้เพื่อนๆแล้วก็ทุกๆท่านได้ฟังกันนะคะ หากันจนเจอนะคะ สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอย เกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่งที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไหร่จะคบคนผู้นั้น ส่วนชีวิตฉันบอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดีอยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใครที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจจะพบเขาในไม่ช้า อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ แต่เราก็หากันจนเจอ ก็อยากจะบอกว่าในชีวิตของแต่ละคนนะคะ ผ่านอะไรกันมาก็มากมายนะคะ เอ่อ ก็แต่ละคนก็พบเจออะไรที่แตกต่างกันไปนะคะ ต่างคนก็ต่างมีความฝัน แล้วก็มีเส้นทางการเดินของชีวิตที่แตกต่างกันไป แต่ถ้าใครยังหาไม่เจอก็สู้ๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเจอคู่ของเราค่ะ สักวันหนึ่งค่ะ มันนานแค่ไหนที่รอเธอมา รู้สึกไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหาใครคนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ ถึงโลกจะกว้างใหญ่แค่ไหน แต่ถ้าคนเราได้ทำบุญร่วมกันมา ก็จะได้พบเจอกันนะคะ มีทั้งคู่จริง แล้วก็คู่ปลอม แต่ถ้าใครเจอแล้วจากกันก็อย่าเสียใจนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ใช่คู่จริงของเราก็ได้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ Papa ปกป้อง Jaidee ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ